นะ แก้กับใคร เรียบร้อยนะน้อยลุงน้อยได้ อ้าว โอ้ยทับกันปากแม่น้ำต้นคลองนี่นะ เรือแบบนี้เขาไม่มีคำว่าสับไม้พายไม่มีการยกข้าม พายแถบเดียว การยกข้ามก็เสียเวลาแล้ว เรือลำเดียวพายคนเดียวพายแถบเดียว นะ ถ้าพายคนเดียวเรือเขาจะวนกลับไปข้างเลยพายแถบเดียวเลย พวกแกยกไม้พายข้ามเรือเขาอีกแล้ว เดี๋ยวเที่ยวสุดท้ายใครแข่งกับผมนะใครชนะผมให้5,000
ยายคนนั้นยิ่งอายุ
แข่งกับผมนี่นะ ใครชนะผมให้5,000เลย
เชียร์ใครเลยเว้ย
ไอ้นี่ป๋าแข่งเรือใส่สนับทำจะแข่ง
เชียร์ใคร
อ๋อฝั่งก็ไปสูง
เอาเลย เอาแล้วเอาแล้วสาวนครนายก
เอามา เฮ้ยคนในแม่น้ำเหมือนกันคนเรือนอกกับคนเรือบกเอ้า กดเหมือนกันเท่ามามาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย ดูคนพายเรือเป็นนะก็ต้องพายค่อยๆจับพายพายแบบเดียวมาเอาเยี่ยมโหดมาโหดมาทำอย่างเดียว ไป สูงก็ไป ลองส่องไว้แก้ตัว
บอกใครพูดเมื่อกี้นะหวานตบปากมัน
<laughs> อย่าดมไม่อยู่ใช่ป่ะ ใหญ่ไปดิ
เรือพายเดียวนะอย่าจ้ำโยกอย่าจ้ำโยกจ้ำจุ๊บจุ๊บจุ๊บไปอย่าโยก
เผื่อถูที่เปาไม่อยู่ต้องห่วงยาง
ถ้าโยกแล้วเรือมันดูด กินน้ำเบาๆจำ
พอจมน้ำได้บอกแล้วกูไม่
แผ่วๆ ถ้าจำฮึดจำฮึดเรือมันโยกมันดูด
เสียสองรอบแล้วเนี่ย
ไล่ไปหลอดคู่ใครอ่ะ ก็ให้มันลงไปดิ
ขึ้นไปเลยนู่นมันเริ่มเข้าฝั่งแล้วนู่นดูคนอยู่กันเลย
ไม่รู้ถ้าจมก็เรื่องของแกละ ดูไม่พายอยู่ที่กรรมการหนู <laughs> เฮ้ยพ่อมึงนั่งปั่นรออยู่ได้ฮะอยู่ยอดูแล้ว ดูในเรือใหญ่ที่มีไม้พายไหมเนี่ยเรือเครื่องอยู่ใต้สะพานเนี่ย
อ้าว ขาวหมดเลยทั้งตัว
เรือเร็วเนี่ย
ทั้งผม
ให้แข่งกับผมเนี่ยผมเอาเรือลำใหญ่แข่งนะแต่มีเครื่องด้วย
เข้าฝั่งหมดแล้วปลาน่ะ
นะอย่าลืมนะแข่งกับผมนะชนะผมให้ 5,000 เนี่ยผมเอาลำใหญ่แข่ง เอ้ยไม้พายที่โน่นมีอีกเล่มหนึ่ง ที่รับเป็ดมีอีกเล่มหนึ่ง โน่นราคานู้นน่ะมีอีกเล่มหนึ่ง มึงอย่าหาปลาลอยเดี๋ยวไปเอาแหมาอีก เหี้ย เอาเปรียบเหลือเกินแกก็พายกันไปแกไปเกาะก็ทำไม คนดูก็ทุเรศ ไปพายเนี่ยอยู่ตรงนู้นนะต้นสะเดาทางนู้นน่ะ อ้าว โอ้แพ้ไปหลายคู่แล้ว เดี๋ยวหลอด แกรู้ทางไหนทางหัวทางหางวะนะ แกต่อให้ยายหลอดเยอะๆเลยนะมองแล้วทุเรศมากเลย แต่ตั้งเรือให้ตรงก่อนดิเรือก็ยังเหไปไหนน่ะ เอาแง่ไม่เรือไม่ล่มก็โอเคแล้วไม่ต้องเอาชนะก็หรอก เอามาโหไล่อย่างวัวอย่างควายบอกให้ไป มา โอ้โหพายเรือกลัวน้ำจะเจ็บเอ้าจ้ามาตี จ้ามา โอ้โหแกหมดยกไปพายข้ามไปข้ามมาก็หมดเวลาแล้วทิ่มแล้วโอ้โหแกเห็นเพื่อนหรือเปล่าเขามาทางไหน โอ้ย แหมแล้วตัวนั้นมันตื่น โอ้ยแกได้เห็นตัวนั้นไปได้ปีเขาใส่เลยนะ โอ้เห็นตัวเงินตัวทองโดนเข้าไปประจำมันน่ะ โอ้โหแล้วแกไปท้าเขาแกไม่อายเขาไงน่ะ โอ้โห เดี๋ยวเบียร์หลอดไปหาคู่เจ็บๆคล้ายๆแกหน่อยสิ
เข้าป่าไปแล้ว
เอาเรือมาสิหมาไม่ได้อีก
<laughs> หมุนวนอยู่ที่เดิมเลย <laughs> เออ
ยกขนาดเป็ดยัง
เนี่ยยายเจ๊กได้รางวัลไปยกยอแล้ว
แกจะพากลับมาถึงฝั่งไหมนะ
เอาคู่ต่อไปลงเลย
ไปเจ๊บอกตกปลาดีกว่านั่น ยกยอเลย
พายพายเข้าพายเข้าป่าไปเลย <laughs> อ้าว <laughs> อ้าว
แหมแกตะกายเหมือนตัวไอ้นั่นเลยนะเนี่ย
แกจะพามาถึงฝั่งไหมนะ เออ อ้าวถึงฝั่งแล้วถึงฝั่งแล้ว มีแต่คนพายเก่งๆ ถึงฝั่งโดยสวัสดิภาพแล้ว
อ้าว จับคู่เลยจับคู่เลยใครจะลงแข่ง โอ้โหยายเจ๊กแกยกจังเลยนะขนาดวันพระปลาเข้ายอจังเลยดูที่โดดขาวไปหมดว้าดูที่ แล้วใส่เสื้อได้โอ้โหดูที่อย่าเห็นแต่เสื้อ ไอ้พวกแข่งเรือไล่ปลาเข้ายอพยกบันไลนะมึง เอาดูจะดูคู่แข็งๆหน่อยนะคู่แข็งๆ เดี๋ยวคู่แข็งๆนะใครชนะให้300แพ้เสีย100